ส่วนนางเอกพลอย เฌอมาลย์ก็ขอสะบัดบ๊อบใส่เรื่องร้ายๆ มาแบ๊วสู้ตายแข่งกับจุ๋ย วรัทยาในสามีตีตราค่ะ
ถูกจับจ้องแต่ฉากปะทะเดือดของสองนางเอกพลอย เฌอมาลย์และจุ๋ย วรัทยาในละครเชือดเฉือนแห่งปีสามีตีตรา แต่ทั้งสองสาวที่ทำการบ้านละเอียดยิบกับบทกระรัดและสายน้ำผึ้งมาตั้งแต่ก่อนเปิดกล้องขอเล่นเต็มในทุกฉากแม้แต่ฉากที่ใครมองว่าง่ายๆความผูกพันของเพื่อนตายในสมัยเด็กแต่สองสาวกลับให้ความพิเศษเพราะยิ่งส่งอารมณ์ให้รู้สึกว่ารักกันมากเท่าไหร่ภาวะช้ำในของนางเอกกระรัดเมื่อถูกเพื่อนรักหักเหลี่ยมโหดก็ยิ่งปวดร้าวลึกมากเท่านั้นไม่อยากให้แฟนละครพลาดฉากนักศึกษาพลอยจุ๋ยส่ง inner รักกันสดใสทะลุจอมอนิเตอร์นานๆได้เห็นตัวแม่แบ๊วใส่กันน่ารักไปอีกแบบนะคะ
ต้องแอปกันตั้งแต่เช้า
ใช่ ก็วันนี้ตอนแรกไม่มั่นใจต้องใส่ชุดนักศึกษาอะไรเงี้ยจุ๋ยก็
แต่ถามว่ามีความสุขไหม
มีความสุขเมื่อกี้เดินผ่านนักศึกษาจริงๆนะ
ใช่
ก็เขินนะเพราะรู้สึกว่าแบบ
เราโตแล้วอะ เฮ้ยเราโตแล้ว
รู้สึกอายอะแบบ
เราแต่งหน้าเต็มด้วยไม่ใช่อะไร
ใช่รู้สึกเขินน้องๆที่นี่นะคะแบบว่าอายมากเลยอะ <laughs> รู้สึกละ
ไม่แต่ว่ามีคนมาขอถ่ายรูปแล้วแบบว่านึกว่าเด็กมหาลัยที่นี่
ว้ายจริงเหรอ
จริงๆตอนแรกบอกดูเขาบอกดูเผินๆไม่ได้เห็นหน้า
ใครอะใครอะหน้าครบจังเลย <laughs> เหมือนบอกให้เห็นว่าเราสองคนเนี่ยรักแล้วก็ผูกพันกันมามากขนาดไหนนี่คือวันที่แตกหักกันเนี่ยก็จะมีภาพของวันนี้เข้ามา